วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาที่หลายคนอาจจะเผชิญอยู่ นั่นคือผิวกายที่ต้องเผชิญกับมลพิษทุกวัน การออกไปข้างนอก เราสัมผัสกับฝุ่นละออง ควันรถ สารเคมีต่างๆ ทำให้ผิวแห้ง ระคายเคือง และสูญเสียความนุ่มนวลไปเรื่อยๆ การดูแลผิวกายในยุคนี้จึงไม่ใช่แค่อาบน้ำธรรมดา แต่ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดได้ดี ให้ความชุ่มชื้น และที่สำคัญต้องปกป้องผิวจากสิ่งแวดล้อมภายนอกด้วย การดูแลที่ถูกวิธีจะช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นครับ G N H Body Care เป็นคำตอบที่เราอยากแนะนำ ผลิตภัณฑ์นี้ทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขจัดสิ่งสกปรกและมลพิษออกจากผิว พร้อมทั้งเสริมความชุ่มชื้นด้วยสูตรที่อ่อนโยน ไม่ทำให้ผิวแห้ง และยังสร้างชั้นป้องกันบางๆให้ผิวอีกด้วยครับ วิธีใช้ง่ายมากครับ ใช้น้ำอุณหภูมิปานกลาง นวดอย่างอ่อนโยน ล้างให้สะอาด และใช้สม่ำเสมอทุกวัน เพียงเท่านี้ผิวกายที่นุ่มนวล ชุ่มชื้นและสุขภาพดี ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วครับ